ว แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ คุณแม่ เนี่ยหนูมาแล้วนี่พี่พี่พี่อะไรนะ พี่อะไรถามหนูเมื่อกี้ พี่ระมนใช่ไหม
คาร์ดิแกนจีน
อุ้ย ตกใจ คาร์ดิแกน จีนผ้าหนานะคะผ่านหน้า
จีนมีทั้งหนาทั้งบางลูกค้าแต่บางวันนี้จะเปิดญี่ปุ่นให้
ใช่
แต่หนาจะเปิดจีนนะลูกค้า
ปุ่ง โอเคค่ะ มา พร้อมกันหรือยังมาแล้วผ่านหน้า ป้ายแพนด้าคุณแม่ แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ จ้า โอ้โห ลายสวยมากเลยนะนี่ นี่ เจอตัวนี้เข้าไป ขอหยิบก่อนเลย
กระดุม
โอ้ my god เวอร์วังมาก ขอติดกระดุมให้เพื่อชมความงดงามของน้องก่อนนะคุณแม่ อุ้ยอันนี้เวอร์จังอะอะไหล่เยอะมาก แล้วอะไหล่ไม่มีแบบชำรุดเลยนะลูกค้า ตัวนี้ อะไหล่ครบ นี่ค่ะ อุ้ยเป็นเป็นไหมพรมอันนี้ด้วยนะ เส้นใหญ่ นี่ค่ะ
ไม่คันด้วยลูกค้า
ไม่คันนุ่มมาก อะไหล่เยอะมากลูกค้าดูลายด้านหลังเขาสิ สวยเนาะ
อ่ะฟ้าต่อเลย
สวยมากเอ้า
กระดุมแบบมี detail
ใส่เลย อุ้ยแล้วมัน
ไหลไม่ค้างใช่ปะ
มันเลิศจังเลยนะนี่ ลูกค้าอุ้ย
นี่กระดุมครบนะลูกค้า สวยมาก
ทางด้านหลัง ชิโนริ แล้วเป็น เอ้ย detail เก๋นะ ฝั่งนี้คือเป็นลายเล็ก ลายใหญ่ ด้านหลังก็สลับกัน เออเก๋มาก
อ่ะนี่ดูกระดุม กระดุมสวยมาก
ว้าว เจอเชอรี่อีกแล้วค่ะ เป็นแบบเชอรี่มินิมอลนะคะตัวนี้
เชอรี่งานปัก
งานปักน่ารักมากนะคะ คุณแม่เอาค้างไปแล้ว ปกติไหมตรงนั้น คุณแม่ ภาพชัดเสียงชัดไหมแจ้งหนูได้เด้อ โอเค อุ้ยกระดุมเวอร์มากลูกค้า
สวยมากลูกค้า
นี่ค่ะดูตัวนี้ กระดุมแบบโอ้โห ราชนิกูลสุดๆ น่ารัก สีพาสเทลดีมาก มี crop ตัวสั้นตัวคลุมเก๋ๆ ใส่เป็นแบบ match กับเสื้อกล้ามด้านในได้นะคะนี่
ประมาณกี่ตัวคะลูกค้า
อ่าประมาณแปดสิบเหมือนกันลูกค้าแปดสิบบวกลบ
เหมือนกันค่ะ ใช่ ประมาณนี้
หนูดูกระดุมดูอะไรให้ด้วยนะเนี่ยลูกค้างานไม่แตกไม่กระดุมไม่ขาด นี่ขอบแล้วเป็นปักลายดอกไม้ลูกค้าเป็นถักสวยมากเลย
ติดให้ดูด้วย โอ้ยน่ารักอ่ะ สีครีมครีม อุ้ยนุ่มนุ่มลูกค้า นุ่มมากๆ ใส่สบายเลยอ่ะ ไม่รู้สึกคัน ไม่รู้สึกระคายเคือง
งานที่หนูเอามาช่วงเนี้ยค่อนข้างชัวร์เลยอะลูกค้าไม่ค่อยแบบเหมือนลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วรู้แล้วว่าอะไรสวยโรงงานไหนเด่นอะไรลูกค้าเล่นได้แทบจะไม่มีปัญหาเลยตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
พอรู้สเปคโรงงานหมดแล้วลูกค้านี่สวยมาก
ว้าวอุ้ย อุ้ยผ้าผ้าตัวนั้นนุ่มและตัวนี้ค่ะลูกค้า นี่ เป็นไง เป็นไง
โอ้ยนี่
สกอต น่ารักมาก
นี่
อุ้ยคอโลลิต้า
เป็นปก
สไตล์คอโลลิต้า
หนานุ่มเป็นขอบ
เออ
กระดุมครบลูกค้า
นี่ค่ะ ตัวนี้ อันนี้เป็น feel แบบแฟชั่นนิดนึงนะคุณพี่ <laughs> ตรงกลางเป็นไหมพรม
นี่ขอบค่ะ อันนี้ขอบ
กรอบ อืม
มีขอบมีอะไรไปด้วยลูกค้า
น่ารักอะลูกค้า กระดุมบางมีกระดุมบางตัวครบถ้วน ครบถ้วนเลย นะคะ
นี่ ผ้าดีมากเลยหนานุ่ม
น่ารัก อ่าเอาแล้ว ขออย่างเดียวนั่นไง
โทรศัพท์ไม่เป็นไรใช่ปะ
คุณออฟไลน์อยู่ใช่ไหมโอเคยังปกติเนาะลูกค้า
เราใช้เน็ตโทรศัพท์
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสามพันห้าค่ะลูกค้า
ราคา
สามพันห้าได้สี่สิบห้าโลนะ ของหนูทำสี่สิบห้าโล
น่ารัก
ไม่ใช่สี่สิบโลนะลูกค้า นี่กระดุมครบแบบ
จริง โอ้โห ดูดิ
ไม่ใช่สวยแต่ไม่ไม่ใช่สวยแต่อะไรแบบเดี้ยง
เออ
อะไรยังดีลูกค้า
อะไรครบจ้ะ ตัวนี้ นี่ แล้วผ้าใหม่ใหม่
ของหนูสี่สิบห้ากิโลเต็มนะลูกค้าสามพันห้า
เนี่ยลูกค้า ผ้าใหม่มาก สวยลายเยอะ บางอาจจะสู้ของของลายลายลายนะ หมายถึงลาย อาจจะสู้บูไม่ได้ แต่ว่าเขาให้ความแฟชั่นมาเยอะ เนี่ยให้กระดุม
ตอนนี้ ผ่าหน้างานจีนเด่นๆมีสองตัวลูกค้าคือแพนด้ากับ
เฮ้ย
บูบูจะเป็นพรีเมียมเลยพรีเมียมราคา สามพันเก้าร้อย ลูกค้าจะเน้นแบบลายเยอะกว่า
เฮ้ยสวยมาก
แต่แพนด้าก็สวยจัดเหมือนกันแล้วก็สะอาดมากด้วย
สวยมากเอาแขนสิ
งานสะอาดลูกค้าไม่ต้องซักเลยเปิดแล้วแบบว่าฝุ่นไม่เยอะนะลูกค้าเอาไปแบบแค่ทำตีฟูอะลูกค้าขายได้เลยไม่ต้องซักแล้ว
ใช่ ใช่ เชียร์เลยตัวนี้
ของแพนด้าจะถูกกว่ามาถูกกว่า
นี่ครับผม อุ้ยนี่ไง ตัวนี้
นี่สวยมาก
ลายดีสวยอะโชว์เพลินมากลูกค้า หนูบอกเลยตัวนี้
มีแต่งานสวย
งานสวย น่ารักเนี่ยขอบ
ๆรูปรีวิวส่งฟรีนะเอาก้อนนี้เลยงับลูกค้าเอาไหมเดี๋ยวหนูขึ้นรหัสให้นะ
<laughs> พี่นุชนาธอ่ะหนู
ราคา สามพันห้าร้อย ส่งฟรีนะลูกนี้ใครอยากได้นะลูกค้า
ครอบนะจ๊ะตัวนี้ ครอบนะจ๊ะอ่าดูเสทดาสวยมาก
กระดงกระดุมอยู่ดี อ่ะ รูดซิปให้ด้วย
นี่ล่ะ หาก่อน
บางหรือหนาคะหนาค่ะลูกค้าเป็นหนานะ
นี่ หนาจ้ะพี่ ตัวนี้งานหนาจ้าอา Uniqlo เออ
ยูนิโคค่ะทรงขอบ
แบรนด์นี้นะ
นี่ซิปหน้าโอ้ยผ้าแบบนุ่มนิ่มเด้งมาก
วิกระดุมมุกน่ารักมากเลยลูกค้า เดี๋ยวหนูติดกระดุมให้ให้ดูเลยจ้ะตัวนี้ปุ๊บให้ดูทรงให้ดูทรงเขาจะเป็นสไตล์แบบคุณหนูโลลิต้านะคะ อาจจะใส่คู่กับอันนี้ก็ได้นะ กระโปรงทวีตแล้วก็ใส่เป็นคลุมสไตล์นี้ได้นะคะ น่ารักมาก
รหัสมาเลย
ฟอฟันศูนย์หนึ่งค่ะ ฟอฟันศูนย์หนึ่งค่ะคุณแม่ รีวิวส่งให้ฟรีไปเลย เอาไปเลยตัวนี้น่ารักสุด
นี่กระดุมครบ
กระดุมครบถ้วนผ้าใหม่มากแฟชั่นจุกโจกนะคะไหมพรมแฟชั่นที่เป็นสไตล์วัยรุ่นนิยมเลยงานนี้นะแม่ จริง
เปิดแล้วยิ้ม เปิดแล้วไม่ลมจับ
ว้า วว้ายน่ารักอ่ะโชว์เลยน้องไม้นี่ น่ารักมาก เออ เนี่ยยิ่งอันนี้ก็ยิ่งสวยไปกันใหญ่เลยเนี่ยไหมพรมถักเส้นใหญ่ลูกค้าแล้วดูไซส์สิ นุ่มมาก ลูกใหม่ฟอร์ฟันสองสองคุณแม่สามพันห้าร้อยนะอันนี้
พยายามติดกระดุมให้ดูด้วยนะลูกค้า
สวยมาก โอ้โหเกินเบอร์สุดๆพี่บีพี่บีบอกว่าซื้อป้ายบูมาสวยทุกตัวค่ะ
ใช่ลูกค้าป้ายบัวพรีเมียมเลย
ใช่ไหม ไม่ดูดค่ะใครได้คะลูกนี้ อุ๊ยอันนี้น่ารักมาก คุณแม่ รีวิวรีวิวขายแล้วนะลูกใหม่
เอาลูกใหม่ไปเลยลูกค้า
ไม่ไม่สวยฟอฟันสองสอง ฟอฟันสองสองค่ะคุณพี่อยากได้เยอะนะพิมพ์เท่ากับจำนวนมาได้เลยอุ้ยนี่สไตล์คอปกโลลิต้าคอแบบคุณหนูคุณหนูคุณแม่ดูสิ
ตัดสิบลูกขอเลทหลังบ้านได้เลยนะลูกค้าสิบลูกขึ้นถูกลงอีก
โคตรน่ารัก น่ารัก
ขอเลทหลังบ้านได้เลย
ขอเรทได้เลยคุณแม่ฟอฟันสองสองค่ะคุณพี่
จะตัดสต็อกหนูก็ได้นะลูกค้าได้ชัวร์เลยว่าได้งานสวย
ลูกใหม่ลูกใหม่ ใช่ ชัวชัวแน่แน่ นี่งานถักถักงานโครเชต์นะคะ มีมีตัวซิปไปด้วยนะคุณแม่ อุ้ยแต่ตัวซิปมันเลิศนะซิปคือไม่แตกเลยอะนะคะ หาหัวมันก่อนนี่หัวอยู่นี่ สีฟ้าเป็นฟ้าพาสเทลน่ารักมากตัวนี้ตัวซิปนะ
โชว์ทุกตัวเลยอะ
จริง
และติดกระดุมให้ด้วยลูกค้า
โชว์โชว์ทุกตัวติดกระดุมให้ด้วยเออ
เจอกระดุมหายบ้างปะ
ยังนะ ยังไม่เจอกระดุมหายเลยใช่
ฉันยังไม่เจอกระดุมหายเลย
ลูกค้าจ๋า
ซิปก็รูดได้ลูกค้า
perfect ที่สุดอ้าวเหรอพี่นุชนาได้รีวิวเหรอ
มันเพิ่งดูดค่ะ
อ๋อมันดีเลยหน่อยคุณแม่ ไม่เป็นไรลูกค้าที่ไม่ทันรีวิวนะลูกใหม่ไม่ผิดหวังค่ะ
เอาลูกใหม่ได้
for fun ยี่สิบสอง มาเด้อเลย คุณแม่สวยเหมือนกันแน่นอนนะคะล็อตเดียวกันจึ้ง จึ้งจึ้งแน่ๆเวนนี่น่ารักอีก อ๋อนี่
สาวชาแนล
ชาแนลฉ่ำมากแล้วดูด้านหลังนะจ๊ะนี่คอ คอปก น่ารักเป็น feel แบบ glitter เออน่ารักเนาะปากเพชร
นี่สามตัวนี้สีดำแต่เป็นสีดำที่แต่งกระดุมเวอร์มาก
เว้ย luxu มาก luxury สุดๆสวัสดีค่ะคุณพี่สาวิ
ป้ายอะไรคะป้ายแพนด้าค่ะพี่ตัวนี้ป้ายแพนด้ารีวิวอีกลูกเดี๋ยวหนูขอคาร์ดิแกนญี่ปุ่นก่อนนะ
สาชีวิมน ไปแพนด้าคุณแม่ นี่ค่ะ
หุยงานลอยเยอะเลยลูกค้ายังเปิดไม่หมดเลยอ่ะ
สวย สวยมาก นี่ โอ้โห กระดุมเวอร์วัง ขอรันบนราวให้ชมก่อนคุณแม่ เนี่ย หนูให้พี่เอาเลยลูกใหม่เนี่ย สามพันห้า คุณแม่ นะ สวยไม่แพ้หรอกรีวิวนะคะ สู้ดีนะ ไปเปิดลูกใหม่ ตัดเราไปสักสิบ เอ้ย ตัดไปสักสิบลูก คุณแม่เอ้ย ขายได้สนุกแน่นอน หนูว่ากำไรนี่ อุ้ย
สิบลูกเดี๋ยวให้ราคาปังๆสวยมากค่ะขอบคุณนะคะลูกค้า
โอ้ ใช่ไหมพี่มะเหมี่ยว นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ทาดา สวยมากจริง
สวยจริง
เนี่ย แล้วบางตัวกระดุมเขาเป็น feel แบบ luxury Gucci Chanel เออ คุณหนูคุณนายคุณท่านคุณเธอสุดๆ
ดูแล้วค่ะก็รีวิวดีใจมากไม่เคยทานก็รีวิวโอเค ได้แล้วลูกค้า
เย้ ดีใจด้วยค่ะ
ได้ส่งฟรี
โอนยอดได้เลยนะคุณแม่ ตัดยอดสามทุ่มนะ ทันรอบส่งพรุ่งนี้นะคะ ส่งวันพรุ่งนี้ได้เลย โอนก่อนสามทุ่มนะจ๊ะ
อันนี้หนูเช็คกระดุมเช็คอะไรให้ด้วยนะลูกค้า
ดูนี้จ้ะทาดา
กระดุมครบ
แล้วจะอุดรวง อันนี้สวยมากตัวนี้ ครอบครอบน่ารัก
เดี๋ยวต่อคาร์ดิแกนบางงานญี่ปุ่นลูกค้าลูกร้อยโลสำหรับคนที่ชอบแบบ earth tone minimal แล้วก็ติดพวก Uniqlo จี
Uniqlo
ยูเยอะๆชอบงานแบรนด์ไปเล่นญี่ปุ่นเลย
อ่า เยอะมากบอกเลย จริงใช่ อุ๊ยสวยอ่ะ
มอสคะลูกต่อไปเก้าศูนย์สองเหรอ เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าคาร์ดิแกนอะ
เก้าศูนย์ห้า
ชึบมาลูกค้า นี่อันนี้ตัวซิปนะจ๊ะแม่ อันนี้คือรูดซิปให้พร้อม เออ อุ้ยลายน่ารัก ลายน่ารักผ้าใหม่ ลายเยอะ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบเส้นเล็ก เส้นใหญ่งานถักงานโครเชต์อย่างเงี้ยคุณแม่ เชียร์เลยตัวเนี้ยสวยมากนะคะ
ฮัลโหล